สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็เป็นตอนจบแล้วนะครับ เวลาผ่านไป ผมสลายความง่วงด้วยกาแฟแบบผง แบบไม่ต้องชง เทใส่ปากและอมไว้ ผมอมกาแฟ ผมจะขอเอ่ยในนอกเรื่องนะครับ สมัยผมทำงานโรงงาน จะต้องทำโอทีบ่อยๆ ก็ได้กาแฟหนัก ชอบอมแทนลูกอมกันเลยนะครับ ผลคือมันกัดกระเพาะ จนภายหลังได้สำรอกเป็นเลือดออกมา เต็มคอห่านกันเลยนะครับ เป็นแผลภายในท้อง ต้องรักษาอยู่นานเลย ไม่ควรทำเป็นเยี่ยงอย่างนะครับ ดวงจันทร์ลอยเคว้ง ในตำแหน่งที่แสงมันทำองศาพอดีกับพื้นโลก ทำให้ผมเห็นพื้นทราย หากหมูป่าลงมาผมก็จะต้องเห็นมัน โดยไม่ต้องใช้ไฟช่วย แล้วไม่นาน ผมก็เริ่มมีความหวัง หมูจะลงมาอีกครั้ง คราวนี้มันมากันทั้งฝูงเลย เสียงฝีเท้าเป็นกีบดังกุบกับกุบกับ ขอตัวงามๆสักตัวเถอะ ผมแนบปืนกับคอ วางไว้บนบ่า เตรียมจ้องจะลั่นไก ห้อง ห้อง บรู ห้อง ห้อง บรู ผมต้องลดปืนร้องอุทานว่า อย่างน่าเสียดาย เพราะหมาเจ้ากรรมดันเห่าหอนขึ้นมาเสียก่อน ฝูงหมูป่านั้นเบนทิศทางไปทางอื่น น่าจะล่องไปตามลำห้วย ถ้าพวกมันขึ้นมาหรือไล่ในอีกต่อไป ผมคงไม่ต้องฟาวกันเลยทีเดียวหรือ พอสิ้นเสียงเห่าหอน เจ้าของเสียงก็โผล่ออกมาที่ก้นห้วย ไอ้แดงหางฟูตัวนั้นกำลังใช้ขาหน้าของมัน ตะกุยดินเป็นการใหญ่ ผมลดปืนลง แล้วก็สั่นหัว ที่แท้มันขุดรอยไม่ใช่หมูป่า แต่เป็นไอ้หมา หมาของใครกัน ทำไมมาอยู่ตรงนี้ ไอ้แดง มันเป็นหมาของพ่อ มานะตอบหลังจากเงียบไปนาน หมาของลุงเกิดเหรอ ถ้าพบหมาในป่า ที่ไม่ใช่หมาของพราน จะถือว่าเป็นรางไม่ดี ที่น่าจะใช่ เพราะมันมักจะทำเป็นป่าแตก ส่วนป่าที่จะเข้ามาทางปืนของพราน เป็นอันถูกเสียงหมาเห่าหอน ให้รู้ตัวไปซะก่อน ผมหายใจออกอย่างเหนื่อยอ่อน เลยเที่ยงคืนมาแล้ว คืนนี้คงมือเปล่ากลับบ้านแน่ๆ ขณะที่ข้างล่างนั้น เจ้าแดงยังขุดดินอยู่อย่างบ้าคลั่ง ร้องเอ๋งเอ๋งเอ๋ง ราวกับว่ามันกำลังได้เหยื่อ หรือว่ามันกำลังจะขุดเจอตุ่นที่ในรากไม้อยู่ตรงนั้นอยู่เบื้องล่าง ผมตอนนั้นก็น่าจะเอนหลังและก็ของีบหน่อย สักสองชั่วโมงก็ยังดีก่อนสว่าง พรุ่งนี้ผมคงต้องเอาบ่อซีเมนต์ลงหลุมที่ขุดไว้ทำห้องส้วม ลมแรงพัดกิ่งไม้ของต้นกระบกดังเกรียวกราว สลับกับเสียงหมาที่ทั้งเห่าและก็หอน จนผมต้องยันตัวลุกขึ้นมาดู ทำไมเสียงของมันยังเยือกเย็นและก็เศร้าสร้อยถึงเพียงนี้ เจ้าของมันตายหรือไง หรือว่าไอ้แดงเป็นหมาที่ลุงกำเลี้ยงไว้เฝ้าไร่ พอนายตายมันก็เลยว้าเหวเพียงนี้ การขุดของมันทำให้สิ่งที่ฝังอยู่ในเม็ดทรายนั้นโผล่ขึ้นมา พร้อมๆกับกลิ่นเหม็น ผมเอานิ้วขยี้จมูก เบนสายตามาที่มานะที่นั่งกอดเข่า เพ่งสายตามองนิ่งไปยังความมืดมิดในที่เดียวกัน ไม่ร้องห้ามไอ้แดงหน่อยหรือ มานะ ไม่รู้มันขุดเจออะไรที่มันตายอยู่เบื้องล่าง ถ้ามันรู้ว่าแกอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวมันก็เลิกขุดไปเองแหละ ไม่ต้องเรียก ไอ้แดงมันเป็นหมาที่รู้คุณคน น้ำเสียงที่ตอบมาอย่างแช่มช้า แล้วมานะก็เล่าว่า แม่ของไอ้แดงเป็นหมาจร วันหนึ่งโดนรถชน แต่ก็พาร่างอันโซกเลือดของมัน มาทิ้งตัวลงนอนต่อหน้าลูก ให้ได้ดูดนมกินเป็นครั้งสุดท้าย มานะมาพบเข้า ร่างมันแข็งทื่อไปนานแล้ว แต่ยังมีนมให้ลูก เขาจึงนำลูกมันมาเลี้ยงไว้ หานมมาชงใส่ขวดให้มันดื่มจนมันรอด ช่วงที่เรียนมัธยม ถึงมหาวิทยาลัยต้องไปอาศัยในเมือง พ่อจึงเลี้ยงดูมันแทนมาบัดนั้น เวลาผ่านมาสิบกว่าปี ไอ้แดงก็เป็นหมาที่แก่งำ นอนเฝ้าไม่ห่างบันไดบ้าน ไม่ออกลับไปไปสู้กับหมาตัวหนุ่มข้างนอกอย่างแน่นอน ถ้าเทียบอายุกับคนก็คงวัยใกล้ฝั่ง แม้หูตาจะไม่ค่อยดี แต่จมูกมันยังดีอยู่ ไม่เคยเลยที่จะลืมเลือนกลิ่นของตัวมานะ แล้วก็สู้ติดตามมาถึงที่ไร่แห่งนี้ เล่าเรื่องหมาทำเอากระทบใจผม เรื่องเฝ้าไร่ต่อให้มานะไม่จ้าง ผมก็ต้องมาอยู่แล้ว ถือว่าเป็นน้ำใจให้เพื่อน อันที่จริงผมมีของดีป้องกันตัวอยู่ ตอนไปนั่งห้างกับหวานแสนคราวก่อน ในป่าช้าของพวกเย้า ผมใช้สสารในไทยแทนลูกปืนยิงขับสางดง แล้วผมจะมากลัวทำไมกับผีลุงกำ แกเป็นคนที่มีน้ำใจเพื่อน สมัยประถม ฉันจำได้ไม่ลืม เคยแบ่งข้าวกลางวันให้ฉันกิน วันหลังต่อมายังห่อข้าวมามากกว่าปกติเพื่อฉันด้วย เรื่องเรียนก็หัวดี หน้าตาก็ดี แม่ยกก็เยอะ ฉันได้ยินว่าเลือกตั้งอบต.สมัยหน้า แกจะลงชิงนายก ยังไงก็ต้องได้แน่เพื่อน ฉันคนหนึ่งละที่จะลงคะแนนให้แก คงเป็นไปไม่ได้แล้ว น้ำเสียงของมานะเหือดหาย จะเล่นการเมืองต้องใช้เงินเยอะ ลำพังทุนมันมีไม่พอ ต้องหามาเพิ่ม ต้องหามาจากทุกทาง จนฉันพลาด ไอ้นะ แกจะพลาดอะไร เรียนก็สูง ทางเลือกชีวิตดี ก็มีให้ไปตั้งเยอะแยะ ผมเอามือเกาคาง รู้สึกเพื่อนแปลกไป ดูเงียบขรึมเหมือนเก็บงำความทุกข์ใจเอาไว้หนักหนาไว้คนเดียว ฉันพลาด ที่รู้ว่ามันผิดแล้วยังฝืนทำ เรื่องที่กลับไปคบกับไอ้คมกับไอ้ไผ่นั้น นายของมันมีอิทธิพล ขายยาตั้งนานตำรวจไม่กล้าแตะ พอมาชักชวนฉันเข้าร่วมขบวนการ แล้วฉันก็ตกลง เงินที่ได้มันก็มากมายจริงๆ แต่มันเป็นเงินร้อน ไม่นานตำรวจก็ได้กลิ่น ฉันต้องการล้างมือจากวงการนี้ จึงปรึกษากับนายตำรวจที่เป็นญาติกัน ยอมเปิดปากพูดความจริงเพื่อปรึกษาเรื่องนี้ นายของไอ้คมมันไม่ยอม ปล่อยให้ฉันแน่ ฉันคิดจะถอนตัว มีแต่ต้องชิงลงมือก่อน แกพูดอะไรวะ คนอย่างแกที่ต่อต้านยาเสพติดมาตลอดนะโว้ย เพื่อนอึ้งกับเรื่องที่มันได้ยิน แต่ว่าคมกับไผ่เพิ่งโดนตำรวจวิสามัญไป แล้วกำลังขยายมายังเครือข่ายด้วย ฟังแล้วไม่ใช่เรื่องที่น่าจะพูดเล่นกันได้เลย พวกมันสองคนใช่ว่าจะรู้แล้วก็ระแคะระคาย วงการนี้มันไว้ใจใครไม่ได้ สิ้นคำพูดของมานะ ผมรู้สึกเกรงไปหมด หากมานะขายยาจริง ทำไมต้องมาบอกกับผมด้วย หรือไว้ใจผมมากกว่าจะไม่เปิดปากพูดความลับออกไป การสนทนาของเราเป็นอันสิ้นสุดสะดุดลง เมื่อที่กระต๊อบหลังนั้นไหวยวบคล้ายๆกับมีคนกำลังเดินลงมา ร่างในความมืดไต่ลงบันได หรือว่านี่คือต้นเหตุที่แท้จริง ที่ไอ้แดงเห่าหอน ชายมีอายุเจ้าของเสียงที่ทักผมตอนเดินผ่านทางมาทีแรก แต่นั่นยังไม่ทำให้ไขกระดูกในตัวเย็นวาบเล่นขึ้นไปสู่ก้านสมอง เลยไปถึงหัวทำเอารู้สึกชา ร่างสูงใหญ่กำยำที่ยืนอยู่ใต้ต้นตะบก สูงเกือบเท่าคาคบ ที่ผมจำแม่นได้ว่าไม่ต่ำกว่าสองเมตรขึ้นไป ในปากมีเงี้ยวงอกออกมาคล้ายกับหมูป่า ดวงตาคู่นั้นแดงกล่ำราวกับถ่านที่กำลังติดไฟลุกอยู่กำลังยกมือชี้หน้ามาที่พวกผมนั่งอยู่ ขยับปากส่งเสียงที่ไม่อาจได้ยินและเข้าใจได้ แต่มันทำให้ตัวมานะสั่นเทาร้องกลัวแล้วกลัวแล้วไม่หยุดปาก เข้ามาเกาะขาของผมแน่น ด้วยหวังจะเป็นที่พึ่งสุดท้าย ต้องเป็นผู้ชนิดหนึ่งแน่ สิ่งนี้ทำให้ของขลังข้างในของไต้ได้อุ่นขึ้น ผมสะกดกั้นลมหายใจ แข็งใจเอาไว้แล้วรีบปีนหัวกระสุนออก อัดสสารที่มีเช่นข้าวสารดำ กรวดหินสีดำ และเบ็ดลงไปในท่อเหล็ก ด้วยมืออันสั่นเทา จิตของผมระลึกถึงพ่อเฒ่าหมอผีชาวเย้า หากภูตผีตนนี้จะมาร้าย คงจะได้กินดินปืนกับสสารของดำเป็นอันแน่ เวลานี้ไม่อาจจะคิดอะไรกับมัน จะแทรกซ้อนเข้ามาอีกแล้ว เมื่ออีกร่างหนึ่งที่ผอมโซ ศีรษะสูงล้านกำลังเดินดิ่งเข้ามา พร้อมกับกลิ่นเหม็นเน่าลอยขึ้นมาจากลำห้วยใต้ต้นกระบอก ผีผีผีลุงกำ มานะ แกเป็นญาติ รีบบอกลุงแกให้ไปสู่ที่ชอบที่ชอบเร็ว ผมแทบจะกระโจนลงห้างเผ่นหนีแทบไม่ทันอยู่แล้ว นี่เองสินะ ที่ไอ้มากเพื่อนผมเจอเข้า ถึงกับกระโดดลงห้างกลางดึก กลับมาถึงบ้านก็ได้จับไข้ไปเลย เมื่อไอ้นะไม่พูดอะไรสักอย่างกับผีอาตัวสั่นเทา และยังร้องห้ามไม่ให้ยิงปืน ขณะที่ร่างในเงามืดข้างล่าง พอเห็นกระบอกปืนเสยขึ้นไปทางตนเองก็ร้องละลำละลักทันที อย่ายิงไอ้หนุ่ม นี่ฉันเอง เปรี้ยง ผมชูกระบอกปืนขึ้นฟ้า แล้วเหนี่ยวไกยิง เพื่อให้อาถรรพ์สสารดำขับผีสางให้ไกล ร่างที่คิดว่าเป็นลุงกล่ำทิ้งตัวลงหมอบ แล้วยังตะโกนขึ้นว่า พื้นที่แถวนั้นลาดชันอยู่ด้วย หญ้าแหลกเปลี่ยนเป็นร่างถลายตกลงไป ไอ้หนุ่มนี่ฉันเอง พ่อไอ้นะไง อะไรนะ ลุงเกิดเหรอ พี่กับน้อง รูปร่างหน้าตาคล้ายกัน ผมลืมฉุกคิดข้อนี้ไป ผมไม่รู้ตัวเลยว่าได้โหลดลงจากห้าง ด้วยความตกใจว่าจะเข้าใจผิดยิงคนเข้า เวลานี้ที่ใต้ต้นกระบอกไม่มีร่างยักษ์ยืนอยู่อีกแล้ว นั่นคือเป้าหมายที่ผมต้องการครับ จะอย่างไร ผีของลุงก่ำตอนนี้ ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ ก็เคยมีไมตรีต่อกัน ผมลงไปฉุดมือลุงของลุงเกิดขึ้นมา ในมือตัวอุ่น ไม่ได้รู้สึกเย็นเหมือนนั่งอยู่กับมานะ พอมองไปที่ห้าง ก็พบว่ามีแต่ความว่างเปล่า หายไปกับภูตผีตนนั้น บรูบรูบรูไอแดงขับเสียงมาอีกแล้ว ในขุนเขาตรงหน้า คล้ายจะเป็นที่ได้ยินเสียงของไอ้นะร้องขอความช่วยเหลือ เอาเขาขึ้นไปด้วย ผมวิ่งไปทั่วอย่างคนบ้าคลั่ง ทิ้งตัวลงหมอบคลาน จ้องมองเข้าไปในลำห้วย ไม่ต่างจากหมาได้กลิ่นเหม็นเน่าอันอบอวลจนแทบจะสำลัก เสียงร้องไห้จากลุงเกิด ดังขึ้นแทนเสียงหมาที่เงียบหายไปแล้ว แกเดินตามผมมาแล้วก็หยุดอยู่ที่ขอบห้วย แสงจันทร์ที่พ้นมาจากเมฆบดบังทำให้เห็นแขนข้างหนึ่งผุดขึ้นมาจากดิน ผิวหนังสีคล้ำเริ่มเปื่อยยุ่ย สุบคนอย่างแน่นอน ที่ตอนนี้เส้นเอ็นในร่างดีดแขนขึ้นมาข้างหนึ่ง มันคล้ายจะร้องให้คนข้างหลังหรือคนข้างบน ฉุดมือเขาไปที เราสองคนรวบรวมสติ เดินลงไป ผ่านกอบอน แอ่งน้ำขังจนไปถึงสันดอนทราย ผมต้องประคองลุงเกิดที่กำลังจะล้มลง เมื่อใกล้จะถึงภาพแห่งความเป็นจริงที่โหดร้าย นับตั้งแต่วันที่เผาศพพี่ชาย ลูกชายก็มามีอันเป็นไป ในกลางดึก ผู้เป็นพ่อเที่ยวตามหาเพราะนึกเกรงว่าลูกชายจะถูกสั่งเก็บจากกระบวนการขายยาเสพติด รู้มานานแล้วว่าไปยุ่งเกี่ยวกับไอ้ไผ่และก็ไอ้คม สองเอเย่นขายยานรก และตอนนี้ได้ถูกตำรวจวิสามัญไปแล้ว อีกคนที่ตำรวจกับอาสาคาดว่าน่าจะถูกตัดตอนก่อนหน้านั้นก็คือมานะ เจ้าแดงนอนหมอบนิ่งๆ ข้างๆหลุมศพ หัวใจมันหยุดนิ่งด้วยความชรา นอนตายตาหลับด้วยเสียงหอนสุดท้ายเพื่อเรียกให้เราลงไป นาฬิกาข้อมือของศพทำให้รู้ว่า พ่อก็รู้ได้ทันทีว่านั่นคือมานะ สองคนที่เพิ่งตายไป เดิมทีมีน้ำใจที่ดี แต่เพราะความอยากทำงานได้มาก จึงหันมาเสพยาจนตกเป็นทาสกระบวนการยานรก พอไม่มีเงินซื้อ ก็ต้องผันตัวเอง เป็นผู้ค้ายา เงินที่ได้มาจึงจะมีใช้ไม่ขาดมือ จิตใจก็เปลี่ยนเป็นคนใจคอโหดร้าย แต่ที่ผมคาดไม่ถึง ก็คือ คนที่มีพื้นเพที่ดี จะกลายเป็นเอเย่นรายใหญ่ ที่คุมสองคนนี้อีกที ผีร้ายอะไร สิงสู่ใจเขานะ ถึงได้คิดจะทำ สุดท้ายนี้ ผมได้แต่ถอนใจ เพราะเสียดายคนดีๆ ที่ต้องสูญเสียไปก่อนวัยอันควร เพราะพิษของยาเสพติด ตามที่ได้กล่าวเอาไว้ จบแล้วครับผม นี่ก็คือเรื่องราวของนั่งห้างล้างหนี้ครับ โอเคนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งนะครับ สวัสดีครับ